พี่โอ๊ตมีคนเก็บปืนยิงหน่อย
ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงเลตรงเลตรงเลบ้างเลเลย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหพี่โอ๊ตยิงไม่โดน
พี่บอลในบ้านมีคนไม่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 ผมหนีก่อนผมโดน
มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ตายแล้ว
พี่
โอเคเรียบร้อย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 
หลุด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 
ไม่หลุดอย่าหลุดดิหลุดเหลือ4คนแม่งก็เสียเปรียบแบบเมื่อกี้
เอ้าผมเข้าเกมไม่ได้อะไร
นั่นไงนะบอกแล้วผมบอกแล้ว ผมพูดมันแม่น
การ
เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าไม่ได้
ไอ้อีก10วิอีก10วิ
มันกดไม่พูดไหน
กด N กด N นะ
พี่บอสดูกางเกงผมดิพี่เท่เปล่า
เฮ้ยอย่าใส่ดีกว่าอย่างเงี้ยอย่าใส่ดีกว่า อย่าใส่
อย่างนี้แน่พี่
อะไรอะไรอะไร ใครขับรถชนวะ ใครขับรถชนวะ ไอ้เสื้อเหลืองนี่เสื้อเหลืองนี่จัดการดิ
พี่ทำไมผมเห็นเสียงพวกพี่กระตุกอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวก็หายมั้ง มาแล้วพี่ลงนอกเมืองนะ
พี่ไปกันแล้วเหรอ
กำลัง
เดี๋ยวผมก็โดดร่มตามไปกับพี่แหละ
อะไรอะไรอะไรวอนเหรอวอนเหรอ วอนใช่ไหม วอนวอน ใครเนี่ยใครเนี่ยฮัดดิสฮัดดิสวอนอ้าว
ไปแล้วมั้งเนี่ย
เริ่มเกมยังพี่เริ่ม
กำลังโหลดกำลังโหลด
เริ่มเกมยัง
กำลังวิ่งอยู่ กำลังวิ่ง4 คูณ 100มาแล้ว
เดี๋ยวพี่ใช่เหรอ
ผมเห็นคุณเล่ออกไปข้างนอก
พี่ออกนอกเมืองนะพี่ออกนอกเมืองนะ
มาแล้ว
อู้มันอยู่ในเมืองด้วย
ผมตามใครไปก็ได้เนี่ย
พี่ไป F6 แล้วพี่หันไปทาง S อ่ะออกไปไกลอ่ะ
อ้าวพี่เป็นไง
ลงนี่ดีกว่า เอาแยกกันซะเลย
พี่อยู่ตรง F6 ป่ะพี่
เนี่ยพี่อยู่ตรง F6 อ่ะ
ที่ผมได้ออกจากเกมเลย
เนี่ยพี่อยู่ตรงปั๊มน้ำมันเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วผมโดดร่มตามไปนะ
มีคนลงมาวะ
ตรงปั๊มมันไม่มีแต่ในเมืองอื้อเลย
ในเมืองอื้อแน่นอนครับ
แยกกันเละเลยอะพี่วอ
พี่ผมเผลอลงในเมืองมา
โอ้
ยิงออกมาเลย
พี่เข้าปั๊มแล้วพี่เข้าปั๊มแล้ว
เราหลุดคนนึงฮัลโหล เราหลุดคนนึง พี่โอ๊ตมีคนเก็บปืนยิงหน่อย
ตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงเลตรงเลตรงเลบ้างเลเลย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหพี่โอ๊ตยิงไม่โดน
พี่โบ๊ทในบ้านมีคนไม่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 ผมหนีก่อนผมโดน
เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
ตายแล้ว
อ่ะพี่
โอเคเรียบร้อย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  เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง เอาเก็บไอเคมาเลย เฮ้ยพี่เลือดออกว่ะคุณเล
พี่กดคิวดิ
ไม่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 เมื่อกี้พี่พันแล้วพอดีพี่ขยับ
แมนเดตแมนเดตแมนเดตอยู่เนี่ย
พี่รอหน่อยพี่มาคุ้มกันผมหน่อยดิผมแล้ววิ่งไปหาพี่เนี่ย
โอเคโอเคโอเค
โอเคมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
โอเคดีนะคุณเลนี่คุณเลเห็นคนดีนะเมื่อกี้ ถ้าไม่เห็นที่เสร็จเลยเนี่ย
ในบ้านมีของไหมเนี่ย
ในบ้านลองเข้าไปดู
เก็บเป็นซ่อนเล่นเลย
ตรงไหนหรือ
อยู่ไหนกันอ่ะอีกคน
อยู่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
น้องดิดอยู่ไหนอ่ะ
คุณดิ๊กอยู่ไหน
ไม่มีเสียงตอบรับ
คุณดิ๊กน่าจะไม่อยู่หน้าจอ
ครับ
อยู่ไหนครับ
ผมว่ายังไม่ได้เข้าเกมเลย
คนละคนกัน
โบไปเอ็ดปะ
จุดใหม่มายัง เฮ้ยเรารอดเรารอดเรารอดเราลง
เราต้องไปหาปืน
เราลง S ดีกว่า
เห็นมีใครลงมาตามผมฮะ
ใครเขายิงไม่ออก ลง S ลง S ดีกว่าลง S ดีกว่า
ลูกใครเราลูกโบ
ไม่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  ลง S ลง S ลง S
ตั้งแต่เมื่อไหร่
กำลังตามไปกำลังตามไป
โอเคระวังคนด้วย
เจอกัน S7 SG7
คอยดูคนด้วยนะ
ในเมืองไม่น่าเสี่ยง
แล้วทำไมทีมเราเหลือแค่คน
โอ้ยมีรถมีรถมีรถ
ตรงไหน
นู่นข้างหน้า
อยู่ด้านหน้าพี่อยู่ด้านหน้า
หลังป่า
มีคนขับใช่ไหม
มี
มีพี่มี
มันเสียงไมค์ใครหอน
โหลไม่คนเดียว
ข้างหน้ามีเมืองอ่ะพี่
เฮ้ยเห็นรถเห็นแล้วเห็นรถเห็นรถอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใครอย่าเพิ่งวิ่งไปเดี๋ยวเขาเห็น อยู่นิ่งก่อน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  มีคนไหม
น่าจะมี3 คน
มีอยู่มาสองคนอ่ะสองสามคนมั้งพี่
โอเคงั้นเราวิ่งย้อนไปวิ่งตามวิ่งย้อนทางที่เข้ามา
พี่เดี๋ยวพี่พาไปฟาร์มในบ้านข้างหน้าหน่อยดิ
เนี่ยไปดิ
ผมไม่ได้ของเลยเลย
ไปสิไปสิไปสิ เป็นปั๊มน้ำมันอ่ะ ต้องภูไปไหนอ่ะ
กูหลุด
น้องภูหลุดไปแล้ว
อ้าวเวรละ
User left your channel.
ภูไปไหน
ฮัลโหลไปไหนมา
อะไรนะ
ไปไหนมา
ก็ไปไม่รู้
เนี่ยลอง loot เนี้ยต้อง loot ตรงเนี้ย loot ตรงเนี้ยน้องโชว์
อะไรนะพี่อะไรนะ
ตรงเนี้ยจะมีของ drop ครับ
รถอะนะ
รถไม่น่าจะมีแต่ว่าลองดูของ
มีคันนี้ได้ปะเออไม่ได้ไม่ใช่เนี่ย
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกใส่ด้วย
ไหนอะเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปดูข้างหน้าให้นะ
โอเคครับนั่นแหละพี่ข้างหน้าแหละผมจะไปข้างหน้า
เฮ้ยมีคนซ้ายมือตรงข้างหน้าซ้ายมือมีคน
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
มันกระโดดอยู่นะมันกระโดดอยู่ซ้ายมือน่ะ
มันมีรถ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เราเฉียงออกดีกว่าพี่
เราจะเข้าไหมล่ะ
เฉียงออกเข้าป่า
พี่อย่าเพิ่งพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมไปฟาร์มก่อน
ตรงนั้นมีคนนะข้างหน้าแหละข้างหน้าน่ะมีคนนะ
โอเคเฉียงออกเข้าป่ามาแล้วเข้าข้างเดียวน้องอีกคนชื่ออะไรนะโมเดลเหรอ
โชกุนโชกุนพี่โชกุน
โชกุนรู้ของไหมพี่ดูให้
มันวิ่งวนทำไมวะเนี่ยก็ขึ้นดิเออฮะมาแล้วเนี่ย
น่าจะรู้ไปหมดแล้ว
ระวังคนด้วยเผื่อมันน่าจะได้อาวุธไปอ่ะ
เปิดเลยอ่ะเปิด
โชกุนเก็บปืนสั้นเล่นกันได้นะ
เก็บปืนสั้นก่อนก็ได้เอาปืนสั้นใช้ก่อน
เปิด
ใช้ปืนสั้นก่อนก็ดี
เดี๋ยวผมปรับเป็นพูดแล้วนึง เน็ต
มันรู้ไปหมดแล้วล่ะบ้านประตูเปิดมาแล้ว
มีทางเดียวพี่ฆ่าคน
ต้องฆ่าคนเก็บยาแต่ที่รู้แถวนี้มีคนแน่นอนเมื่อกี้เห็นแล้วคนหนึ่งเฮ้ย airdrop อยู่ด้านหน้านี่หว่าเก็บพวกเสื้อพวกอะไรทำคราฟทำ
ไม่มีเหลือเลยอ่ะพี่
ไม่มีเหลือเหรอ
ใช่มีแต่ปืนสั้นอ่ะ
เล่นปืนสั้นก็ได้
เล่นปืนสั้นก่อนก็ได้ช่วงแรกอ่ะเดี๋ยวไปหาข้างหน้าอีกไปหาข้างหน้าอีกเดี๋ยวพี่ครับ
รอก่อนที่30วิรอก่อน30วิค่อยดู
ข้างหน้าตรงปั๊มข้างหน้าเคลียร์พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
โอเคตามกันไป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 ออกข้างหลังก็ได้ออกข้างหลังข้างหน้ามันเด่นเกินระวังด้วยคุณทิกไม่รู้อยู่ไหนอะ
แยกกันเฉยเลย
ในนี้ไม่มีเลยอ่ะพี่
มันรวยหมดแล้วว่ะ เดี๋ยว เอา พี่มีลูกซองเอาอีซองพี่ไปก็ได้
Thank you พี่ thank you
เอาไปใช้ก่อนลองพัง
ตัวเล่นไปเลย
พี่ใช้ AK อยู่ เอาลูกซองไปเลยลูกซองไปเลย คุณทิกตายแล้วเหรอ
ยังอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะG7 G7
เล่น G เลย
ใช่พี่มา G
G7 โอ้ลงล่าง
ลงมาเพราะยังไงมันต้องบีบลงมาทางนี้อยู่แล้ว
อยู่ F6
F6 เหรอ วิ่งล้อมาล้อมา
มีแบบหมู่บ้านข้างหน้าพี่
มีเป็นค่าย
ปั๊มน้ำมันปะ
ตรงนั้นไม่ค่อยมีปืนตรงนั้นไม่ค่อยมีปืน
อ๋อไม่มีเหรอผมอยู่ตรงปั๊มน้ำมันอะ
ตรงปั๊มป่ะ เห็นละ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีปืนเหรอ
ใช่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 
เดี๋ยวขอดูแมปก่อน เราต้องอยู่แถวๆนี้ก่อนอ่ะเราต้องลองเข้าไปดูไหมล่ะเผื่อมันเหลือ
ถ้าขึ้นไปเขาอีกนิดนึงก็จะมีแคมป์อยู่พี่
ลองให้คุณเลทำคุณเลทำคุณเลทำ เผื่อคุณเลเคยมาทางนี้บ่อยๆกระจาย
มาบ่อยพี่ ตรงนี้เก็บ4 คิว
กระจายกระจายกันไว้นะ วิ่งกระจายกระจายกันไว้
คนละปั๊มนี่หว่า
ปั๊มอ๋อปั๊มที่คุณดิ๊กมาตอนที่ผมลงครั้งแรกมันอะมาอีกปั๊มหนึ่งล้อถนนมาเรื่อยอะ
น้องเอฟมาเรื่อยครับน้องเอฟมาเรื่อย
ลงอยู่
ตอนนี้อยู่ G7 นะ
อ่า
ตามป่าต้องระวัง
G6 แล้ว
โอเค
ลงล่าง
มาใต้อะลงทิศใต้อะหรอ โอ้ในห้องเหลือที่47คน
User disconnected from your channel.
ใครที่คนนี้ก็ไป
น้ำผู
หลุดเหรอ
User joined your channel.
ต้องมี แถวเนี้ย
นี่ไง ลองรูดดูลองรูดดู มีไหม หรือพวกเก็บหมดแล้ว
มีอยู่
พี่บอส
เอ็ม
ครับผม
พีเอ็ม
เดี๋ยวผมส่ง fan art ที่มีคนทำให้ผมด้วยดีใจมาก
โอเค ได้เลย เราจะลงปั๊มน้ำมันข้างล่างไหมล่ะ
เดี๋ยวผมแป๊บนึง
ลง S S ปีปั๊มน้ำมันอยู่
อ๋ออยู่ตรงไกล
ตอนนี้พี่อยู่ F7 แล้วนะ
เอ้า
คุณดิเห็นปั๊มน้ำมันข้างล่างไหมตรงเลข25ถนนหมายเลข25
ไม่เห็นอะ
เปิดแผนที่อ่ะมันมีถนนหมายเลข25มันมีรูปปั๊มน้ำมันอยู่อ่ะ
เว้ยเห็นรถด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ที่โล่งอยู่แป๊บนึง
หาที่ ไปเจอกันตรงถนนหมายเลข25มันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่อ่ะ
เนี่ยปั๊มน้ำมัน
ถนนหมายเลข25 นะ
พี่ เสียงผมกระตุกปะ
แป๊บนึง
ไม่นะ
What the fuck แล้วทำไมเป็นไง ผมเห็นเสียงพี่กระตุกอะงงแป๊บ
พี่ปกตินะ
G6
ทุกคนได้ยินเสียงกระตุกไหม
โหถนน
ไม่นะพี่เฉยๆนะ
มาแล้ว
มา
ปกตินะ
โหลงนู่นอ่ะ
ปัญหาไงผมก็เลยถามว่ามันเป็นปัญหาผมหรือไง
ลองปิด TS แล้วเปิดใหม่ดูครับ
KX ไป G8 เลยเหรอ
ปิดอะไร
อ่า ใช่น่าจะลง G8 นะครับคุณดิ๊ก
ฮะ
เปล่า
เซารัวๆดิ
ให้สาวลงรัวเลยครับมา
ที่ไหนกันพี่
อยู่
ขยันซอย
ไป S
ตอนนู้นก็จะออกแมปนะ
ลงเสารัวๆเสา
เย่
เพราะว่าเราจะไปเจอกัน ปั๊มน้ำมันหมายเลข25เห็นไหมเปิดไปที่ดู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นแหละ ถ้าไม่มีคนนะ
มีคน
จริงเหรอ เราเข้าป่าก่อนเดี๋ยว ตรงนี้มันเด่นมาก เดี๋ยวผมเปลี่ยนหมวกกันดีกว่าหมวกสีแดงแม่งโคตรเด่นเลย โอ้ยมีแต่หมวกสีแดงเชดมอน
แบตกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ฮะ
อะไม่มีอะไรถาม
เสียงปืนมาทางด้านหน้า มาลูกคุง
พี่บัวได้ยินได้เหรอ
ได้ยินเสียงน่าจะมาทางด้านหน้า เฮ้ยด้านบนมีคนปะวะบนเนินเขาอะระวังเลยนะ
มันไม่เห็นได้ยินเลย
เห็นเหมือนคนเลย ด้านบนเขาเลยขึ้นไปบนเขาเลยคุณเอ เหมือนใช่วะ
G7 แล้ว
ไม่เอาตาฝาดนะพี่ ตาย
อีกคนมันต้องมีอีก
ไปมีอีก
เฮ้ยพี่ตายพี่ตาย
ชวนมาเลย
โอ้เลยเลือดไหลตาย
เอาผมตายแล้วพี่ผมตายแล้ว
โอ้โหแม่งเจอ
เลยปั๊มยา
เอ้า
สอง
ไม่ติด
what
อีกตัวเดียวเหรอ
มันมีสองตัว
อีกเลยเหรอ
พี่ตายโหเสียดาย
ภาพเลย